ครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับหอเอ้ยหอคอย
ใช้เดียวให้พูดระวัง
six seven นะครับ นี่มันจะยากแค่ไหนเมื่อกี้ผมไปเล่นไอ้ตัวนั้นไม่หัวเราชิบหายอันนี้
ต้องอธิบายแล้วฟังแจ็คทำก่อนเป็นกิจดูนะดูนะตอนที่อันซ้ายกำลังเบี่ยงกลับมา
ถ้าเราพิมพ์ว่า six seven ปุ๊บ
แล้วเราโดดแล้วเราต้องกระโดดอีกอันหนึ่งมีใครงงบ้าง
อ่ะ อะไรอ่ะ
ดูด้านซ้ายเป็นหลักนะพอถึงสุดพอมันเริ่มกลับมาเราจะเดินแล้ว
ไม่ก็อุ้ยเพื่อน
เนี่ยพอมันกลับมา
อุ้ยคิด เราคิดได้นะแต่เราไม่ได้พิมพ์นั้นไงแล้วอุ้ย แต่ไม่ได้กินหรอก ปึ๊บเรายังไม่โดนกินยังไม่โดนกิน
ซ้ายชนปุ๊บ
ยังอยู่ด้านนอก
นะ
อุ้ย six seven
แล้วเราโดดรอบนี้
อุ้ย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 
ฝั่งนู้นดิฝั่งนู้นแล้ว
อุ้ยน้อง six seven น้อง six seven ทำอะไรอ่ะน้อง six seven
เริ่มเดิน
อุ้ยน้อง
โดด
อะไร
ให้มันชัวร์
อะไร มีอะไร
น่าจะแบบปิดคลิปได้เลยอ่ะ
ลงอ่ะเฮ้ย เฮ้ยกลับใหม่เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถูกต้องถูกต้องแจ็ค
ลงอ่ะ
ต้องขอนไม้อะ
คนบ่มีใจ เจ้าฮักไปก็เสียใจคือเก่า ลงฮักคนที่เขาบ่ฮู้โอเคอย่าอย่าลีลานะปึ๊บปึ๊บอย่าห้ามร้องเพลง ไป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 ต่อเลยตอนนี้เราไปได้เรามี jetpack
สองไปครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยทำไมทำไมใช้ไม่ได้ทำไมใช้ไม่ได้ เฮ้ยทำไมใช้ไม่ได้วะ jetpack
อ๋อเหมือนเดิมอันนี้ง่ายเพลงมึงเห็นเทพเจ้าโพไซดอนปะเขารอเราอยู่
อยากอาบน้ำพอดีเลยว่ะ
เก้าสิบเก้า
ได้เลยหนึ่งสอง
เฮ้ยตบ
หนึ่งสอง
ตบ
หนึ่ง
ไอเด็ก
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
โอ้เด็กเป็ด
พาเพื่อนกูมาอาบน้ำแล้วไป
โอเค
ครับพวกคุณมาครับสามตัว
โอเคหวังว่าเราจะไม่พลาดแล้วนะครั้งนี้ โดยโกโจ โกโจชาวกูก็โกโจนะ ไปตรงวันนี้ ต้องลีลา น่าจะคนสร้างเดียว กันนะน่าจะโครงสร้างเดียวกันอะ
ตัวเหนียวพอดีเลยว่ะ
ตามกูไม่หยุดเลย
เก็บอาบเลย
โอเคมี six seven ปีนปีนดิปีนไอเด็ก โอ้เหือหัวโอ้ใช้ที่เหลือก็ใช้เปลืองอะไรเฮีย เฮ้ยไอ เด็ก โอ้ย คีสิบเซน เฮ้ยอย่าแย่งดิ เฮ้ยอี ช็อตดิหยุด
มันยังไม่สิ้นสุดอีกเหรอวะนี่กูเลยพาที มาอย่างวะมาหนึ่งสองไป เฮ้ยบอลลูนบอลลูน
อะไรอ่ะ
ขอจนถึงเลยได้ไหม
เฮ้ย
อ๋อเฮ้ยเราต้องปั๊มลูกโป่งก่อนพวกเราเนปทูวอเตอร์เป็น
เบบ โอ๊ยโอ๊ย
แล้ว
แค่นี้ก็ตกไม่แค่นี้ก็ตกไม่ได้แล้วโอ้
อีกได้อีก
เฮ้ยมันลอยแล้วมันลอยแล้ว
ปึ๊บ
เอากูไป
ยัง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 
ใกล้ถึงแล้ว
ไอ้หนูไปแล้ว อุ้ยหนู อุ้ยหนู
และอะไรที่มันเสียวขาเงี้ยกูโคตรไม่ชอบเลยกูเสียวตีนเพื่อน
ไม่เรามีน้ำเรามีน้ำเรามีน้
น้ำตกไปไม่ตาย
อุ้ยหนู six seven ตามให้ทันนะหนู
หนึ่งสองไป
โอ้ยเพื่อน
ของสามกว่าบาททุกคน
ก็แต่เราเลย
ำอะไร
ไอ้ไอ้เกือบเกือบ
เพราะมึงโดดสุดเลยมันจะปีนพอดีหนึ่ง
ไอ้หนูไอ้หนูแน่แน่หนูหนูหนู
สอง
เฮ้ยโอ้อ้อมไม่ได้ปัญญา
อย่าอย่าอย่าว่ากูกูถึงกูถึงอย่าว่ากู
อุ้ย อีเหี้ย อ่ะพิมพ์ตามกู
โดนสามพลาดเดิมๆตั้งแต่หนึ่งเมตร
หมา
ไม่ปีน
จนถึงสามพันเมตร
อะไรผมถึงผมถึงครับผมถึงครับ
โอเค
เฮ้ยมึงกดบ้างดิไอ้เหี้ย
คุณดูว่าเห็น
six seven อะไรมา
ไม่เห็นครับไม่เห็น
มาทางกูอย่ามาทางกูไอ้ทางซ้ายอย่ามาทางกู
ปิด ปิด
อันนี้จริงอันนี้เรื่องจริง
ปิดปิด
หนึ่งสอง
แบบโดนโดนหางเล่อะแอป
ทางนี้ทางนี้
ว่าว่าไงวะ แบบโดนเหมารวมอ่ะ
ปึ๊บ
เฮ้ทุกคน
โอเค
ใกล้ถึงแล้ว
ไม่ได้กินหรอก
ถึงสวนสวรรค์
โอเค
เออ
กด เฮ้ยมึงต่อดิ
สอง
ไปไปต่อไปต่อไปต่อ
ไปหาปีก เฮ้ยพุ่ง เก็บปีกไม่โดนเก็บปีกไม่โดน
ก็ ไปต่อเลย
ไปปีกไปปีกอันยาว
ลองอยู่นะ
หนึ่งสองไปปีก
เอจะหาไปก็เสียใจคือเก่าอารมณ์
หนึ่ง
คนที่เขาบ่ฮู้ซา
หนึ่งสอง
จะมีน้ำตาเขาก็บ่สนโอเค
ใครไม่ออกไปเลย
หนึ่งสอง
ตอนนี้มันยังไม่เห็นแล้วนะตอนเนี้ย
โอเคหนึ่งอันนี้เราโดดเช็คหนึ่งสอง
น่าจะอยู่ด้านบนตอนนี้เรายังไม่เห็นถ้าแดงๆแสดงว่ามันเห็นแล้วโอเคเราเข้าใจแล้ว
เช็คก่อน ไปไหนวะ
ปึ๊บไปต่อ
โอ้โหย
ต้องลีลาไม่ต้องลีลาหนู
แป๊บนึงนะกูโดด
คอมเราแพ้ทาง
ไม่ถึงว่ะจะถึงจะถึงแล้วอันนึงเดี๋ยวโดดเช็คทีนึง หนึ่งสอง โอเคถ้าขอนไม้อันแรกนะ
เฮ้ยตบ ตบ
เอาละ
เด็ก
ก็คือถ้าพลาดก็คือพลาดก็วิ่งน้ำอ่ะพลาดก็ลงน้ำพร้อมยังเล็งดีๆนะหนึ่งสอง เล็งดีๆเล็งดีๆ
โอ้ยไม้มันใหญ่อยู่
ตบมือครับทุกคนตบมือไม่อยู่คาดหวังแล้ว
ใช่
เน็ต
เดี๋ยวเอาตูดเดี๋ยวเอาตูดเดี๋ยวเอาตูดลงมาไม่คนมันจะเปลี่ยนพอดีหนึ่ง
ช็อตเลย เออ
ไป
วายโง่โง่
โอเคตรงนี้หนึ่งสองไป
พี่ขอโทษขออภัยนะครับที่พูดคำหยาบ
หนึ่งสองไป
ไม่ก็ตามมาดิโง่โง่โง่ขออภัยนะ
เฮ้ยโพไซดอนอีกแล้ว
ว่าอะไรคุณคุณนะเนี่ย
โอ้ไปคนละฝั่งคนละสองโดดกันนะหนึ่งสองไป
ถ้ามีเกราะป้องกันแต่เราไม่มีอ่ะ เราไปเติมโรบัค
เดี๋ยวเดี๋ยวคนเดียวพอ
แจ็คแพ็ค
ถึงแล้วทุกคน
แจ็คแพ็คฮะ
อันนี้ลองกด test ก่อนมันเป็นเช็คเช็คเช็ค
เฮ้ย
โอ้ย
อย่างยาวเลยอืม
มาเฮ้ย
ที่เดิม
มามาลองลองแนะนำคนมามา
ทำไมไม่แดงอ่ะ ถ้าหยุดห้ามหยุดวิ่งแล้วคราวนี้
อย่างที่รู้นะว่าสำคัญที่คนสองคนสาม หนึ่งสอง โอเคคอยดูหลังด้วยหนึ่งสองหนึ่งสองพยายามไม่ให้ติดปีนโอเคหนึ่งสองเอออย่างนั้นแหละเอาอย่าให้ติดปีนคนแรกต้องทำอย่างนั้นต้องดูคนหลังด้วยโอเคน่าจะชิว
six seven โอเคโอเคผิดปก อันนี้อันนี้เราห้ามพลาดแล้วนะ
ไปไปลองกดใหม่หนึ่งสองปีน
เราต้องรีบเข้า safe zone ให้มันไป
โดด ได้อันนี้ โดดหนึ่งสองโดด
มันไม่เห็นตอนเนี้ย
อันนี้ไม่ติดปีน ไม่ติดปีน ไป
มีด้านบนปะ
ไปเลยดูทุกคนให้อยู่ สวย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 อย่างเงี้ยแหละสวย
อยู่ด้านบนอยู่
รอรอรอไปไปไป
ไป ไปอีก
Oh my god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 
ไป ไป แป๊บนึงติดแจ็คติดแจ็ครอแจ็ครอแจ็ครอแจ็ค
อุ้ยอุ้ยวิ่งไวขึ้นมาเนี่ย
ไป
วิ่งไวขึ้นมาเนี่ย
ไปเลยไปเลยไปยาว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 
ต้องไปกัน
ไปยาวไปยาวไปยาวไป
เออหนูหนู
เหลือ สวย โอ้ยถึงสวรรค์แล้วเส้นชัยน่าจะเป็นสวรรค์จริงๆนะผมว่า
แน่มันย้อนกลับมา
นี่ไงข้างหน้าข้างหน้า
ก็แต่ safe zone ทำไมไม่เอียง
หนึ่งสองไป
ก็จะเห็นกูเขาเรียกก็ลองเสียง
หนึ่งสอง
มาดิสิบเซเว่น
ตรงไหนวะ
ไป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 
หนึ่งสอง ผ่านได้จริงๆเนี่ย หนึ่งสอง เขาบอกแล้วฉันไหว หนึ่งสอง ไป เฮ้ย กูเอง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 นี่นี่มาตรงนี้เฮ้ยไอ้ทะลุไอ้เกมเกมสิ่งที่เกมอีกได้คือเกมไอ้แม่งสร้างไม้หลอกโอเคโดดประมาณเนี้ยน่าจะแตะพอดีหนึ่งสองไป อืมโอเคช้าๆนะไม่ต้องรีบโดดสั้นหนึ่งสองเล็งแม่นๆ โอเคโอเคโอเค
โอเค
อีกข้อหนึ่งสอง มันก็สามพันสองร้อยเมตรแล้วนะคุณช่วยเก็บความเรียนรู้กันหน่อยดิ
เฮ้ย
เฮ้ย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 อ่ะอันนี้เป็นการเรียนรู้ที่ดีสวยน้องอันนี้เป็นการเรียนรู้ที่ดีอันนี้เป็นการเรียนรู้ที่ดี อันนี้เป็นการเรียนรู้ที่ดี
โอ้ย
เออกี่
เล่นแบบอื่นดีกว่าโอ้อะไรอ่ะ โอ้เล่นต่อเลยไหมนี่
control ที่แบบบังคับควบคุมอ่ะ เฮ้ย
ไป
โอ้ย
กูจะออกจากเกมสักที
โอ้
ที่มาคุมนรกเอาไปจีไอ้อยู่กับพวก โซ่สี่อันเนี่ย หนึ่งสอง
โอ้ สัตว์
นี่นี่อันนี้
เด็กเป็ด ไปไปเล่นเกมอื่นดีกว่า เฮ้ย
เห็นไหม
โอ้ย
แค่เล็ง
โอ้อะไรอะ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 
ยืนอยู่อ่ะ
เฮ้ย
อีกรอบนึงอีกรอบนึง
ด่วนด่วนอ๋อมันไปถึงนู่นได้เลยไปถึงนู่นได้เลยขวาขวาไปไป เอ๊ะ
หนึ่ง
สวนของพระเจ้าอุ้ยจะถึงแล้วทั้งหมดเป็นยังไงวะกูโคตรอยากรู้เลยการอยากรู้อยากเห็นของเราในครั้งนี้แม่งราคาโคตรแพง
เฮ้ยเล่นน้ำมาเนี่ยตรงเนี้ย
เออมึงเล่นคนเดียวเลย
เฮ้ยอันนี้ไม่มีอันนี้ไม่ตกว่าอันนี้มีพื้น
เอ๊ะเล่นได้เอ๊ะน้ำจริงสระแท้ทุกคน
โอ้ย โอ้ย
หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง
โซติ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 
เอ๊ะก็ติดหอหนึ่งสอง
โต๊ะติดหอ
ตาติด
ก็ ก็ติดหูไงมึงคิดอะไรอยู่เนี่ย
ตามลูกศรตามลูกศร
กายสิงโตอ้วก
ไหน ว้าว
สิงคโปร์เหรอ
มึงไปมึงไปถ่ายลงเฟซป่ะถ้ามึงตื่นเต้นมาก
โอ้ย
เอ๊ะเฮ้ย ได้เหรอเนี่ย
อีเวนต์มาเหรอ
เราไม่ได้
แล้วตอนนี้เราเข้ามา Steal Brainrot นะครับ
สวนพระเจ้าทุกคนนี่ดูดิจากคนที่อยู่ในขุมนรกมาแบบ
ดูสิว่าจะได้อะไร โอ้ได้ หายว่ะ เก็บเงินก่อน
เหมือนกูเห็นตั้งแต่เริ่มแล้วนะสามตัวควาย
นรกอ่ะ ฮะ สามตัวควายอ่ะ
เงียบเราเงียบนะเราจะได้ไม่ต้องโดนหลอกได้ ไปทางไหนต่อ
เอ้ย
ไม่รู้หาทางไปไม่เจอทุกคนเสียเวลามานานแล้ว
ตามกูมานี่ตามกูมานี่ตามกูมา
ไหน
ไม่แต่ตรงนี้มันมีทางไปอยู่ขวามือไม่ใช่
มีลูกศรบอกว่า
นี่มันมีทางไป ไปทางนี้อ่ะ
เอ้ย น่าเบื่อ
ชี้ดิ
แล้วว่าไปขโมยดีกว่าแน่ไปเลย
ว่ายน้ำอ่ะ
ความสูงเหรอน้อง
แค่เนี้ยยากอะไรวะ เนี่ยปีน
ไม่น่าถึง
ไปเนี่ย
เฮ้ยระวังน้ำตก
น้ำตก
ไปพักข้างหน้าก่อนพักข้างหน้าก่อน
ตกตกยาวเลยนะเจ๊
ไปพักข้างหน้าก่อน
ก่อนเลยนะ
สอง เฮ้ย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 เอ้าเฮ้ยเฮ้ย
น้ำพุ
โอเคไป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  เฮ้ยระวังน้ำตกระวังน้ำตก
ไม่ไม่ไม่
ขึ้นมาก่อน
ไปไปไปเลยไปเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วปึ๊บปึ๊บโอเค เฮ้ยเฮ้ยตัวตึงเกิน เราไม่ชอบอะไร แหลกนิดนึงไม่เป็นไร
เราวิ่งมาจากฝั่งเดิม
มานี่บันไดน้องถูกแล้ว
เกมแหลกเอี้ยเกมแหลก
ตายเฉยแล้วอ่ะ ไม่ใช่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 
เอี้ยมาหนึ่งนะ
อุ้ยก็เปิดแรงเกินเนาะ